สวัสดีครับแฟนเพจร้านเด็ดอเมริกาทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดไทยลอสแอนเจลิสนะครับ โดยวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศของตลาดอาหารวัดไทยนะครับ ที่ต้องบอกว่าหยุดขายมาเกือบ สอง ปีแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นการกลับมาขายวันแรกหรือว่าเรียกว่า soft opening นะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศตอนนี้คนรอคิวมากมายเลย ต้องบอกว่าวัดไทยลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับตั้งอยู่ไม่ไกลจากไทยทาวน์ที่เราเคยไปถ่ายนะครับ ตลาดเสาห้ามาแล้ว วันนี้ก็จะเป็นโอกาสของคนที่อยู่บริเวณไม่ไกลจากนี้นะครับ ได้มาเที่ยวชมตลาดอาหารนี้กันนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นตลาดอาหารที่มีความดังมากเลย แล้วก็คนนิยมรวมถึงชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็มีคนมาเที่ยวนี่น้องมีอยู่คนเดิมวันนี้มาทำอะไรคะ
มาดูหนังค่ะ
มาดูหนัง แล้วกินอะไรยัง
กำลังซื้อของ
กำลังซื้อของ นี่เป็นขาประจำตลาดเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาคุยกันทีอีกทีหนึ่งดีกว่า ครับ เนี่ยครับ เป็นน้องคนไทยนะ พูดภาษาไทยชัดเจ๋ว แล้วก็ที่ร้านก็จะมีขายนะครับ เป็นหมูปิ้งนะครับ ไม้ละเหรียญ แล้วก็มีตับไก่นะครับ มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็มี เอ่อ เป็นปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่างนี้ยังไม่ได้ย่างเลยนะครับ สดๆวันนี้เป็นไงครับ ขายถล่มทลาย
เหนื่อยมากครับ เหนื่อยมาก กลับมาจากไทยทาวน์ก็มาขายที่นี่ต่อ
อ๋อ เมื่อเช้าไปขายมาด้วยเหรอครับ
ต้องฮะ
โอ้ แล้วเมื่อเช้านี้คนที่ไทยทาวน์เยอะไหมครับ
เยอะครับ ปกติเลย เยอะมาก แบบนี้เลย ไม่ได้พักเลยครับ รัวๆเลย
แล้วเวลาอากาศร้อนๆนี่เราทนกับปิ้งย่างยังไงอ่ะ
ใช้ความชินดีกว่า
ชินแล้วนะ
ชินใช้ความชินดีกว่าครับถามว่าร้อนไหมมันร้อนแต่ว่าทนได้ มือตอนนี้ไม่แทบจะไม่รู้สึกความร้อนแล้วนะผมมือผมอะ
คิดคิดว่าต้องคิดว่าขายได้ประมาณกี่ไม้ต่อวัน อย่างวันนี้เป็นพันไหม
ต่อวันเหรอครับ วันนี้ตอนนี้ที่เอามาขายที่วัดเนี่ยไม่ถึงครับ เพราะว่าของมันทำมาไม่พอได้เหลือจากกักมาจากที่ไทยทาวน์ก็น่าจะประมาณหกร้อยไม้
อ๋อ อ๋อ โหวันนี้ก็สาหัสนะ
ประมาณ
เพราะว่าต้องทำสองที่เลย
ใช่ครับใช่
ครับ โอเคขอบคุณน้อง
หกร้อยไม้นี่คือยังไม่ได้รวมพวกปลาหมึกพวกตับ แค่หมูอย่างเดียวหกร้อยไม้ครับ
ครับ นี่ไม้ละเหรียญ
หมูไม้ละเหรียญครับผม
ถูกมากเลยนะครับ
ไม่ไม่กล้าขึ้นราคานะครับ เดี๋ยวกลัวลูกค้า <laughs> ไม่ซื้อ แม่เขาบอกว่าลูก
คือ ร้าน เอ่อเขาเรียกอะไร เคล็ดลับจะอยู่ที่ความนุ่มของหมู
ใช่ ผมคิดว่าไม่เสียบไม่เหมือนหมูที่อื่นดีกว่า ส่วนใหญ่หมูที่ผมเห็นเขาก็จะเสียบเป็นแบบเป็นชิ้นเลยอะนะ แต่ว่าแม่เขาไม่ไม่ไม่ชอบ
เดี๋ยวยกโชว์พี่ให้นิดนึงได้ไหม
ได้ได้ได้ครับแป๊บนึงนะ
โอเคขอบคุณครับไม่รบกวนน้องแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ร้อนด้วย ขอบคุณครับ
ครับผม
นี้ตับไก่หรือตับ
ตับไก่ครับผม
ไม้เท่าไหร่ครับ
สามไม้ห้าครับผมไม้สองครับ
สามไม้ห้า แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอากาศที่ แอล เอ เนี่ยร้อนมากเลยคือ ร้อนสุดๆเลยครับประมาณหนึ่งร้อยองศา อาจจะประมาณสี่สิบนะครับ องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเราขอเดินไปดูนิดนึงว่าเขาขายอะไรบ้างด้านหน้านะครับ มี หนังไก่ทอด
สี่หกแล้วต่อไปเบอร์สองครับ
มีเกี๊ยวทอดนะครับ
สี่หก สี่หกแล้วต่อไปเบอร์สองมายัง สี่หกแล้วต่อไปเบอร์พี่ยังนะ
มีหมูทอดด้วยนะครับ
ต่อไปยังมีสี่แปดสี่เก้าเบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ วันนี้มาซื้ออะไรเอ่ย
ซื้อหมูปิ้งค่ะ สั่งไว้ก่อนแล้ว
ครับ ครับ ต้องบอกว่ากงสุลบีอ่ะไม่เคย มาทันตลาดอาหารวัดไทยสมัยก่อนถูกไหมครับ
เคยทัน
พอทันเหรอครับ
ทันตอนต้นต้นต้น
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มีอาหารตลาดอาหารกลับมาแล้ว
ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วร้านนี้กินตอนตอนตั้งแต่เสาห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็สั่งอยู่ตลอดค่ะ
ครับแล้วอยู่ใกล้ไหมครับ
หมายถึงว่าเสาตลาด
หมายถึงว่าบ้านอยู่ใกล้
จากที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จาก จากวัดไทย
จากวัดไทยไปครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงโหยอมขับมาเพื่อ
ค่ะใช่ค่ะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้จะอยู่ดูหนังด้วยไหมครับ
คาดว่าอยากมีลูกอะค่ะแล้วอยาก
อ๋อ
เด็กอยากดูอะค่ะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวดูสภาพอากาศนิดนึงก่อนนะ
โอเคได้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับก็เป็นกงสุลบีนะครับกงสุลฝ่ายเอ่อสารนิเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกเนี่ยคนเนี้ยเบอร์หนึ่งก็ยังไม่ได้เขาต่อไปสี่เจ็ดสี่แปด
หรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์นั่นเอง นะครับ คือบรรยากาศในวันนี้นะครับมันจะมีการฉายหนังด้วยนะครับซึ่งจะเริ่มก็ประมาณช่วงเย็นๆนะครับพระอาทิตย์ตกดิน จะฉายหนังเรื่องเออนาคีสองนะครับเดี๋ยวพอภาพบรรยากาศช่วงนั้นเราจะเอามาให้ดูนะครับ ตอนนี้ร้านนี้เนี่ยขายไปหมดแล้วนะครับ มีอาหาร ที่เคยขายที่ตลาดเสาห้านะครับ เป็นพวกลาบนะครับน้ำตกไก่ย่างส้มตำ วันนี้ขายเป็นไงครับระเบิดระเบ้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วันนี้ขายดีมากเลยครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ แม่ครัวกับลูกสาวกำลังกลับไปเตรียมอาหารรอบสอง
ครับ กำลัง ใช่ครับ รอบสอง
รอบสองน้ำก็หมดเร็วมาก
ครับ น้ำก็หมดเร็วครับ อากาศมันร้อนครับ
อากาศมันร้อนนะครับ
อ่าอะไรตำไทยครับ ตำลาวครับ
เผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดนิดๆไม่เผ็ดมาก
อ๋อเราอยากได้เผ็ดเยอะๆอ่ะ
เผ็ดเยอะๆเผ็ดเยอะๆไม่ได้แล้วแม่
อ้าวเผ็ดเยอะๆไม่ได้ไม่ได้
<laughs> แม่ไอคนตำไม่อยู่
เอาไก่ย่างหนึ่ง
ครับ
เอาตำลาวให้หนึ่งละกันค่ะ
ครับ ครับ
เหลือเหลือเท่านี้เหรอคะ
ครับเหลือเท่านี้ครับ
อ๋อค่ะเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
นะ
แม่เอาไก่ผัดขิงไปทานเลยครับ
กล่องละห้าเหรียญเองนะครับ
อร่อยในสามโลกนะครับ
ไหนไก่ผัด
เนี่ยครับ ราดข้าวด้วย
โห
ห้าบาทเองนะครับ ห้าครับสิบบาท
ราดข้าวกลัวกลัวเดี๋ยวมันเสีย
โอ้ไม่เสียครับ เราเพิ่งทำมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้แม่ค้าไม่มาเหรอคะ
แม่ค้าไปทำรอบสอง
อ๋อร้านที่ขึ้นรถไปเมื่อกี้
กำลัง อ่าใช่ครับ
อ๋อ จอดที่พี่เสียพอดีเลย
<laughs> เหรออ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
แต่ว่าที่นี่มันไม่มีขาย
ร้านนี้เป็นร้าน บ้านขนมนะครับบ้านขนมหวานบายปุ้ม นี่เป็นเจ้าแม่ขนมหวานนะครับ
เจ็ดบาทเก้าเก้าเอง
อันนี้อะไรครับพี่ปุ้ม
มาช่องสิงคโปร์จ้า
โอ้
เพราะว่า
ทำสดๆเลยนะครับ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นอกจากขนมแล้วยังมีขนมจีบอีกที่
จีบซาลาเปาขอบคุณค่ะ
ชื่อดัง เนี่ยชื่อดังอันนี้ครับ
ป้าหนูยิ่งตื่นเต้นอยู่ป้าก็ยังไม่ได้ลงสนามมานานแล้วเนี่ย
พี่ปุ้มเดี๋ยวยกโชว์หน่อยนะ
ได้จ้า
แก้วเท่าไหร่ครับ
สี่เหรียญจ้า
แก้วละสี่เหรียญ
หนูไม่ได้ ลงสนามมานานนะตื่นเต้นนะเนี่ย
ทุกทีจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะน้ำแข็งปั่นแต่ว่า
อ๋อน้ำแข็งปั่นวันนี้ปั่นไม่ทัน
ไม่ชอบเหมือนกันเลย
แก้วละสี่เหรียญเองนะครับ
พรก่อนนะคะ
ไม่ได้ตั้งหลัก
ใช่ไม่มีอะไรตั้งหลักเลย
แล้วก็ข้าวต้มมัดเหรอครับ
ไส้เผือกแล้ว
แล้วก็มีบัวลอยด้วยขออนุญาตยกนิดนึงนะ
เราอยู่วันเอ็กกับหนูเอง
ไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตั้งหลัก
เอ็กโอเค หยิบถุงให้ใบหนึ่งดิป้าแถนถุงหิ้วอ่ะ ถุงหิ้วขอใบหนึ่งดิถุงหิ้วหมด
นอกจากคนไทยยังมีชาวต่างชาติมาด้วยวันนี้คนคนต่างชาติมาเยอะไหมพี่
ก็พอสมควรนะคะ
เริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มมาแล้วค่ะ
คนจีนก็มานะครับคนเม็กซิกันก็เยอะ แล้วก็มีคนมาถ่ายเอ่อเป็น วิดีโอด้วยนะครับ เพื่อเอาไปเผยแพร่ พี่ปุ้มฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อย
อ่าแปดหนึ่งแปดค่ะสี่ศูนย์ห้าหกเก้าห้าห้าค่ะ
สั่งขนมได้เลยนะทุกเทศกาล
ได้เลยจ้ะ ใช่จ้ะ
โอเค ขอบคุณครับ อันนี้เป็นบัวลอยนะครับ
บัวลอยครับ
ใส่เผือกใบเตย ฟักทองใช่ไหมครับ
ครับผม
ตามสีนี้เลย
ใช่ครับ
วันหนึ่งพี่ปั้นกี่ลูกครับ
อันนี้เพิ่งจะมาปั้นครับ ปกติไม่ได้ปั้น
วันนี้ต้องช่วยภรรยา
ได้ครับ
ใช่ ปกติมันไม่ร้อนขนาดนี้ แต่ก่อนที่ขายไอ้
สักครู่นะคะ
บัวลอยพี่ปุ้มใส่เผือกกับมะพร้าวอ่อนข้างล่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ไปพวกเสียแล้วทีมเสือบอลอีกไอ้แมป
ขอบคุณนะคะเฮงๆเหมือนกันนะคะ
ชอบกับก็ตอบแก
ข้าวโพดคลุกค่ะ
เล็กไปไหนอะ
มาถ่ายตรงนี้เลยไหมคะ
คุยเอาไปไหนอะ
ข้าวโพดคลุก ขายยังไงครับข้าวโพดคลุก
ถ้วยละสามบาทเองจ้า
เคล็ดลับอยู่ที่ เนย
เนยแบบไม่ไม่หวงเนยค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีทาโกยากิด้วย
มีทาโกยากินะคะ มีไส้กรอก on stick
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ
แข็งใสไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ เหมาะสำหรับดูภาพยนตร์ตอนกลางคืนเลยค่ะ
พี่แอลชอบดึกๆใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมทำไข่ปั่น
ขายได้นะ
เหมือนบรรยากาศหนังกลางแปลงเมืองไทยสมัยก่อน
ใช่ มันจะมีไส้กรอกอย่างนี้ขายนะ
อ่าใช่ครับ อ่าได้แล้วข้าวโพดคลุก
แก้วใหญ่ใช้ไรกว่าค่ะ
กินทุเรียนมากล่องแล้ว
เอาโชว์หน่อยครับ
ช่วยกินนี่ได้ไหม
โอ
เมื่อเช้านี้ไปหกล้ม
้ น่าทาน
ขอบคุณนะคะ สามบาทเองค่ะ
ที่คอสโก้
เอาอะไรนะคะ
นอนไปกับพื้นเลย
ปกติพี่มาทานที่วัดไทยบ่อยไหมสมัยก่อนนะครับ
ผมเพิ่งมานะเพิ่งมาเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อเหรอครับ มาจากเมืองไทยเลยเหรอ
ใช่ครับมาจากนิวยอร์กครับ
อ๋อมาจากนิวยอร์กแต่ว่าอยู่นิวยอร์กนานยังครับ
ใช่ มานานสักพักมา
ไอ้นี่แสดงว่าหนีน้ำท่วมมาพอดีเลย
มาก่อนวันที่น้ำจะท่วมพอดีครับ
ค่ะ
มาก่อนวันที่น้ำจะท่วม
ที่นิวยอร์กครับ
นิวยอร์ก น้ำท่วมแบบ
ครับแต่ว่าเราอยู่ที่นิวยอร์กอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ แล้วมา แอล เอ เพื่อมาเที่ยวโดยเฉพาะ
ใช่ครับมาเที่ยวเลยเพราะแล้วก็
อ๋อ
พอบินมาถึงวันรุ่งขึ้นก็น้ำท่วมเลย
แล้วได้ยินข่าวมาจากกลุ่มคนไทย ที่ว่ามีอาหารตลาดวันนี้พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เลยแวะมาหา
อ๋อ แล้วเรา plan ไปไหนกันอีกครับ
ความจริงยังไม่ไม่ได้ plan อะไรมากเลยครับกะว่าจะมาแบบว่าชิลๆแล้วตากอากาศ
มาทัวร์กินแน่เลย
ใช่ครับนี่กินทุกวันเลยไม่หยุดเลยครับเนี่ย
<laughs> ไปกินหมูกรอบอะไรมายังครับ ที่ฮอลลีวูดอะไรพวกนี้
ไปมาครับ
ร้านขึ้นชื่ออะไรพวกนี้
นี่ไปไปร้านที่ขายโจ๊กครับสามวันติดเลย
อ๋อสยามซันเซ็ตเหรอ
สายซันเซ็ตไปทุกเช้าเลย
อ๋อ โอเคได้
ครับ
ขอบคุณนะพี่
ตลาดเช้า
ครับ
สูตรแป้งนี่ทำไงครับ
เออมันเป็น mom secret ค่ะ
จริงเหรอครับ ไม่บอกเลย
บอกไม่ได้ค่ะ
ขอซื้อได้ปะ
เอาได้ค่ะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
ใช้ความ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช้ความรู้สึกเอาเหรอครับ
ไม่ ไม่มีอะไรมากค่ะ ใช้แป้งสาลี
ร้านนี้นี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ถือเป็นจันทร์
หล่นคว่ำอีกแล้วดำอีกแล้ว
แป้งสาลีไข่
บีก็ไปเปลี่ยนหน้ากากมาเนี่ยอะไรเนี่ย
วัดกินวานิลาเนย ไข่นี่แหละค่ะ ผสมกัน
ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละสองบาทสามไม้ห้าค่ะ
ไม้ละสองบาทสามไม้ห้า
ค่ะ
ไม่ไม่แพงเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ คอนเดนซ์โอเคหน่อย
มันไอ้นั่นเขา
สามบาทค่ะ
เตะไม่ได้นะ
ห้าบาทจ้ะ
ต่อไปเป็นร้านผัดไทยนะครับ ผัดผัดไทยโชว์ให้หน่อยได้ไหมครับ ร้านนี้ขึ้นชื่อด้านผัดไทยกับหอยทอด
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าวันนี้หอยทอดอาจจะไม่ทัน อันนี้ใส่ไชโป๊ หอมแดงนะครับ ปกติเคล็ดลับอยู่ที่ไหนครับ น้ำน้ำซอสมันหรือเปล่า
ก็ น้ำซอสด้วยค่ะ จริงๆแล้วก็น้ำซอสเป็นหลักแล้วก็ อยู่ที่วิธีการผัดก็ไม่ได้คือวิธีการผัดอะเราก็ต้องคอยดูเส้นนะคะว่าเส้นมันเข้าที่หรือยัง พอมันเข้าที่เนี่ยเราก็จะเริ่มใส่น้ำน้ำผัด เพราะว่าส่วนมากถ้าผัดที่ร้านอาหารเขาก็จะลวกกับน้ำอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราผัดกับกระทะผัดสดอย่างเงี้ยค่ะเราก็จากนี้มาก็คือการมองเส้นว่า ให้เส้นมันให้เส้นมันสุกพอดีนะคะ แล้วก็ไม่เละไปไม่ไม่แห้งไป แล้วนี่เป็น สูตรเรานะคะ อาหารเราก็ไม่มีผงชูรส เพราะฉะนั้นเนี่ยทาน ทานได้แบบว่าสบายใจเลย นะคะข้อสำคัญเพราะว่า ส่วนมาก คนเอ่อคนส่วนใหญ่ก็จะแพ้ผงชูรสเนี่ยค่ะ แต่ว่าผัดไทยเราเนี่ย เป็นผัดไทย gluten free ก็ด้วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ no เอ็ม เอส จี
สุดท้ายใส่ไก่
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ กล่องละห้าเหรียญนะครับ
กล่องละห้าเหรียญค่ะ วันนี้นะคะมาได้เลย รอทุกคนอยู่ ทานกันให้เต็มที่ให้หายคิดถึงนะคะ
โอ้น่าทานมากเลย ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รีบๆมานะคะ เดี๋ยวหมดแล้ว
ตามมาจากเพจร้านเด็ดอเมริกาเลยเหรอครับ แล้วไปกินอะไรมาบ้างแล้ว
ราดหน้ามาค่ะ อร่อยมากแล้วก็บาร์บีคิวอะค่ะ เนื้อ อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนเมืองไทยเลยค่ะ ทุกคนมานะคะ เนี่ยมากับเซียเทิลยังมาเลยค่ะ
Uh, how did you guys hear about this event?
Common thing here in the valley, and we usually like to come here for the Thai desserts,
อันนี้ของ
but we also like to discover all the new places. Everything's yummy out here.
So I'm surprised.
We live out here, and we just pass by here, and I'm like, pull over.
Really?
<laughs> I said they have food.
Wow, you got lucky.
<laughs> And then,
Got got so lucky today that you passed
what's that? Yes, yes,
the the, the street here.
yes. So we're happy that we like to try different stuff.
Uh, what is your favorite, most favorite one?
Well, the Thai stuff, we like pad Thai, and we also like the mango sticky rice.
Pad Thai with sticky rice?
Yes.
Okay. All right. Thank you guys.
Thank you.
Thank you.
Hey, have a good day.
ขอบคุณครับ Thank you. ร้านนี้เป็นบะหมี่หมูแดงนะครับ ข้าวผัดปูก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่ครับปกติมาทานบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
จริงเหรอครับ เอาบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่เวนทูราค่ะ พอดีเพื่อนมาจากซานดิเอโกก็เลยนัดกันมาที่นี่
อ๋อ ไกลหน่อย แต่ว่าไม่เคยมาตลาดเสาห้าอะไรพวกนี้เลย
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก โอเคครับ ขอบคุณครับ
เห็นว่ามีมีเอ่อหนัง
ฉายหนัง แล้วจะรอดูหนังด้วยไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ รอดูนะ มาเตรียมเตรียมเสื่อเตรียมหมอนมายังครับ
เตรียมมา
เตรียมมาหรอ โอเคได้เลย ขอบคุณครับ
We'll come back in a couple minutes.
อันนี้เดี๋ยวต่อไปอีกที่เลยนะ
ร้านนี้นะครับ ขายไข่นกกระทา กล้วยทอด เผือกทอด มันทอด <clears throat> ขั้นตอนทำไข่นกกระทาใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ
ใช้ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาที
ใช่ครับ
แต่ต้องดูใช้ความพยายามสมควรเลยนะ ขั้นตอนมันเยอะครับ
ใช่
ต้องกดกดกด
ต้องกดเอาไว้ต้องดูก่อน แต่ตอนใส่เอาไว้ต้องให้เอ่อ แต่ละไข่ลอยก่อน แต่ตอนนั้นตอนมันทุกมันลอยเอาไว้ตีได้
อันนี้กล้วยทอด อันนี้เผือกทอดเหรอครับ
ค่ะเผือกทอดมันทอดค่ะ
ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะร้อนมากๆเลยวันนี้ ร้อนมาก <laughs> แต่ก็สู้สู้
อย่าลืมกินน้ำเยอะๆครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ ยังไม่มีเวลาที่กินน้ำเลยเนี่ยเอามาตั้งไว้
Yeah. Yeah. Can you bring me my cup of Sprite? Cup of Sprite?
ปกติเผือก คุณป้ามาช่วยเขาทอดใช่ไหมครับวันนี้
เออค่ะปกติวัดอยู่ที่วัดชิโนฮิล
อ๋อ ป้าแดงกล้ามขึ้นยังครับ
แรงจะหมด ยังไม่ได้กินอะไรกันตั้งแต่เช้าเลยแต่ละคน
กลับบ้านไปมีคนนวดให้ป่ะเนี่ยครับ
นี่เนี่ยเนี่ยตัวมือนวดเลยลูกสาวเนี่ย เขาคู่แฝดไงนั่นแหละเขาช่วย
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำไข่นกกระทานะครับ ใช้สกู๊ปเหมือนสกู๊ปไอติมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของไทย
แล้วก็อ๋อของไทยไหนดูหน่อย
แล้วอันนี้เสร็จแล้ว
อืมแล้วจากนั้นก็เป็นมือปั้นวันนี้มือปอกข้าวเหนียวมะม่วงมาเป็นมือปั้น มาเป็นมือปั้นไข่นกกระทาแล้ว
ไปก่อน
เจ้านี้เป็นเจ้าขายขนมนะครับ
นี่จะหมดแล้วนะ ปกติขายกล่องละห้านะคะ นี่วันพฤหัสไม่รู้ว่าวิ่งก่อน เขาบอกว่าพี่แล้วผมไม่ทำแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศการขายน้ำนะครับ
อย่าเพิ่งใส่เต็มนะผมเดี๋ยวนะแถมประกบนะ
น้ำขวดเท่าไหร่ครับ
คนละบาทค่ะ สวัสดีค่ะ แวะก่อนนะคะห้าเหรียญราคาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะวันนี้ขอชาดำเย็นที่หนึ่งได้ค่ะ ชาดำเย็นที่หนึ่งค่ะ เจอกันสองตลาดเลย สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ฟื้นแล้วนะครับ
ว้ายขอบคุณค่ะ ไปกลับมารอบสองแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ขายไป
ขายหมดไป
ขายไปแสนเหรียญละ รอบแรก กลับมาฟื้นรอบสอง
ห้าเหรียญค่ะส้มตำยังมีอย่างต่อเนื่องจนถึงร้านปิดเลยค่ะ
น้ำเอาชาดำค่ะ
ชาดำค่ะของน้อง
ยำปลาดุกฟูนะครับ
ไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่น
ซุปหน่อไม้
มานี่ถ่ายนี่ก่อนเร็ว
นี่ส้มตำตำอันนี้ตำตำลาว ถ่ายหน้าคนทะถ่ายหน้าคนตำได้ปะ
ได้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 
ตัดผมเหรอครับ ตัดผมใหม่เหรอ
ลืมใส่หมวกค่ะไม่ใช่อะไร มีตำลาวตำไทยแล้วก็ตำรวมค่ะ ตำรวมก็คือมิกซ์ไทยกับลาว
น้ำอะไรครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรายังมีซุปหน่อไม้
โอ้โหน่าทานมากเลยครับ
มีน้ำนัวๆเลย
ใส่ปลาร้า
ใช่ตำลาวค่ะ
สวัสดีค่ะ แวะก่อนได้นะคะห้าเหรียญทุกอย่างเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่ครับซุปหน่อไม้ หมูน้ำตก
ตำรับไหมคะ
ยำปลาดุกฟู
ตำรวมนะเอาตำรวมใช่ไหม ห้าเหรียญเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะแวะก่อนนะ
เด็กอีกอ่า อ่าแล้วไปไหน
วันนี้ขนเสื่อมาเลยเหรอครับ
ขนเสื่อมาเลยค่ะ
ใจมาดูหนังเต็มที่เลย
เตรียมมาไว้นอนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลืมหมอนค่ะ
แล้วเสื่อมันเล็กไปเปล่าอ่ะ
ไม่เล็กค่ะไม่เล็ก เราเรามา เราต้องตั้งอันนี้ป่ะ เราต้องขยับอีกหน่อยไหม
แล้วเคยดูเรื่องนาคีสองมาก่อนป่ะครับ ไม่ยังไม่เคยดูเลยเนาะ
ดูดูแต่นาคีที่เป็นของบทโทรทัศน์ที่เขา
อ๋อพักเป็นละคร
ใช่เป็นละคร นี่ไงเขาจะเอาตั้งใจมาดู
และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับจากตลาดอาหารวัดไทยในลอสแอนเจลิสนะครับซึ่งตอนนี้บรรยากาศนะครับผู้คนก็เตรียมนะครับปูเสื่อนั่งรอนะครับหนังกำลังจะฉายเรื่องนาคีสองนะครับส่วนตลาดอาหารวัดไทยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดวันแรกนะครับ soft opening เท่านั้นนะครับตลาดจะมีการเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคืบหน้านะครับเราจะมาแจ้งข่าวทางเพจนะครับส่วนใครนะครับที่ชมอยู่อยากจะติดตาม ตลาดนะครับร้านอาหารหรือว่าชีวิตของคนไทยในอเมริกานะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe เอาไว้ที่ YouTube นะครับช่องร้านเด็ดอเมริการวมถึง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ